สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอ๋นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอ๋จะมาทำวุ้นมะพร้าวอ่อนหน้ากะทินะคะโอเคนี่นะ จะไม่แยกชั้นแล้วก็ไม่คายน้ำนะ ตอนวุ้นเย็นตัวแล้วนะคะ โอเค เรามาเริ่มขั้นตอนกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกอันนี้เป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะ 1,200 กรัมนะคะโดยประมาณ 4 ลูกนะคะโอเค พอได้น้ำมะพร้าวลงไปในหม้อเสร็จแม่โอ๋จะตามต่อด้วยผงวุ้นนะคะ12 กรัมหรือ 1.5 ช้อนโต๊ะนะคะ แช่พักทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะ อย่าเพิ่งจุดเตานะคะ สัก 10 นาทีนะคะ พอให้วุ้นอืดน้ำนิดหน่อยนะคะพอครบเวลา 10 นาทีแล้วนะคะ นี่เห็นไหมพอวุ้นเขาอืดตัวเขาก็จะเป็น ลอนๆนิดหน่อยนะคะ และทีนี้เราก็ตั้งเตานะ จุดแก๊สด้วยไฟกลางนะคะ แล้วก็คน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 ไปจน น้ำเดือดๆนะต้องให้วุ้นน้ำเดือดนะวุ้นถึงจะละลายนะคะ แล้วก็เราเช็คอย่างนี้นะ จะไม่เห็นมีเม็ดวุ้นแล้วนะคะนี่นะเอาช้อนจุ่มลงไปจะไม่มีเม็ดวุ้นละพอ เดือดดีวุ้นละลายเสร็จเราเบาไฟลง แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ180 กรัมหรือ 1 ถ้วยตวงนะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ พอน้ำตาลละลายดีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแม่โอ๋ก็จะตามต่อด้วย มะพร้าวอ่อนนะคะ นี่ใส่ลงไปเลยนะคะ ก็คนไป อีกนิดหน่อยนะคะ พอนะ พอให้มีกลิ่นหอมของมะพร้าวขึ้นมาอ่อนๆนะคะ เราก็ปิดเตาได้เลยนะคะ นี่นะ พอได้ประมาณนี้นะเขาจะมีความหอมขึ้นมาแล้วนะคะแม่โอ๋จะปิดเตาเลยนะคะ พอปิดเตาเสร็จนะคะแม่โอ๋จะยกไปเทในถาดหรือในพิมพ์นะคะ แล้วแต่เลยใครจะใส่เป็นพิมพ์ลักษณะไหนก็ได้นะคะ อันนี้แม่โอ๋ใช้ 11 คูณ 11 นิ้วนะคะ นี่นะใส่ลงไปนะคะ แล้วก็พอใส่ ในถาดเราพักไว้เลยนะคะ ไม่ต้องแช่เย็นก็ได้นะคะ อันนี้แม่โอ๋ไม่ได้แช่เย็นนะ แล้วเราก็มาทำตัววุ้น หน้ากะทิกันนะคะอันนี้เป็นน้ำเปล่านะคะ 375 กรัมหรือ 1.5 ถ้วยตวงนะคะ แล้วแม่โอ๋ก็จะใส่ผงวุ้นไปนะคะ 8 กรัมหรือ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เราก็จะแช่วุ้นไว้อีกเหมือนเดิมนะคะ 10 นาทีนะ ให้วุ้นอืดตัวนิดหน่อยนะคะ พอครบเวลานะคะ นี่ก็จะ ประมาณนี้นะคะ แกว่งเขานิดนึงนะคะ แล้วทีนี้จุดเตาเลยนะคะ ด้วยไฟกลางนะ แล้วเราต้องคนตลอดนะคะ เวลาเอาวุ้นลงไปในหม้อแล้ว จุดเตาแล้วคนตลอดนะคะ ไม่อย่างนั้นวุ้นจะนอนก้นแล้วก็จะทำให้วุ้นไหม้นะคะ นี่คนคนไปจนกว่าวุ้นของเราจะละลายนะคะ วุ้นจะละลายได้ก็ต่อเมื่อน้ำเดือดนะคะ ย้ำนะว่าน้ำเดือดนี่พอวุ้นละลายเสร็จเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะหนืดๆข้นๆนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะเบาไฟลงและจะใส่น้ำตาลทรายนะ อันนี้น้ำตาลทรายขาว 120 กรัมนะหรือ 3/4 ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็เกลือป่นครึ่งช้อนชานะคะ คนนะ คนให้น้ำตาลละลายดีนะ ต้องให้เขาละลายดีก่อนนะคะ แล้วพอน้ำตาลละลายดีเข้ากับวุ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่โอ๋ก็จะตามต่อด้วยกะทินะคะ อันนี้เป็นกะทิกล่องนะ แม่โอ๋ใช้อยู่ 500 กรัมนะคะ หรือ 2 ถ้วยตวงนะคะ ถ้าเกิดเป็นกล่องขนาดกลางก็ 2 กล่องนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วมีกลิ่นหอมของกะทิขึ้นมานะคะ ถือว่าใช้ได้ไม่ต้องให้กะทิแตกมันนะ ถ้าเกิดแตกมันแล้วเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยนะคะ และทีนี้เราก็จะมาเทใส่ในวุ้นที่เราพักไว้นะคะ หน้าวุ้นของเราเริ่มเซตตัวแล้วก็เอามือกดกดดูนะคะ แต่เขาก็จะดึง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 นิดๆนะคะโอเคเราก็นำ หน้ากะทิของเรามาใส่เลยนะคะ แม่โอ๋จะไม่เทไปเลยนะ แม่โอ๋จะใช้กระบวยตักนะ ถ้าเกิดเทลงไปเดี๋ยวเขายังเซตตัวไม่ค่อยดีนะคะ ข้างล่างเนาะเดี๋ยวมันจะทะลุลงไปข้างล่างนะคะโอเค เดี๋ยวเราจะพักให้เขาเซตตัวหรือแข็งตัวนั่นเองนะคะ จะนำไปใส่ตู้เย็นก็ได้นะคะ ในขั้นตอนนี้เนาะแต่ต้องรอให้วุ้นอุ่นก่อนนะ ค่อยไปใส่ตู้เย็นนะคะโอเค พอครบเวลาละวุ้นเซตตัวแล้วนี่นะคะเนี่ยเขาก็จะดึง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 นิดๆนะคะ แล้วก็ตัดนะ การตัดก็หาอะไรมาทาบหน่อยนะคะ จะเป็นฟุตเหล็กก็ได้นะคะ ใช้มีดคมๆนิดนึงตัดลงไปนะคะ นี่อันนี้แม่โอ๋ก็จะใช้มีดนะ ถ้าเกิดมีไม้บรรทัดก็ได้นะคะ เอาทาบลงไปตัดอย่างนี้นะคะ ใช้มีดคมๆหน่อยตัดลงไปนะถ้าเกิดไม่คมเนี่ยข้างล่างเขาจะไม่เรียบนะคะโอเค พอได้ละนี่ก็ตักออกมานะคะ วุ้นของแม่โอ๋จะไม่แยกชั้นนะ แล้วก็จะไม่คายน้ำด้วยนะคะ โอเค งั้นแม่โอ๋จบคลิปเลยแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอ๋ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ